นี่นายชายแดน นายมาทำไมเนี่ย
ทำไมล่ะครับกลัวผมจะมาขัดคอคุณสองคนแล้วไง
นายตามฉันมาใช่ไหม
เปล่าผมอยากดูหนังเรื่องนี้เหมือนกันผมก็เลยซื้อตั๋วเข้ามาดู
ไม่ต้องมาโกหกเลยฉันรู้นะว่านายต้องการมากวนประสาทฉัน
ผมไม่ได้มากวนประสาทคุณนะ ก็ทีหลังถ้าเกิดคุณอยากจะดูหนังแค่สองคนคุณก็ซื้อตั๋วหนังทั้งโรงเลยดิ
ได้ งั้นคุณก็นั่งหัวเราะนั่งแสดงอารมณ์ของคุณไปในส่วนของคุณแล้วกันนะเพราะว่าฉันเนี่ยจะนั่งกับคุณมาร์คเงียบๆนะคะ
Yes.
โซคูนะคะ
โอ้ย
เฮ้ย ดูสิคะพระเอกกับนางเอกเขากำลังจะมาเจอกันแล้วอะค่ะ
อุ้ย
ซึ้งจังเลยอะ
yes โอ้ยเหมือนไอเจออยู่วันแรกเลย
นายชายแดน
ครับ
นี่นายจะร้องไห้ทำไม
ก็มันเศร้าอ่ะคุณ
นายจะบ้าเหรอเศร้าที่ไหนเนี่ยเขากำลังซึ้งกันอยู่โรแมนติกจะตาย
นี่คุณจะมาบังคับผมทำไมเนี่ยก็ผมเศร้าคุณจะมาให้ผมโรแมนติก
โอ้
สงสารนางเอกจังเลยนะคะ
no โอ้ยยาย ผมกำลังจะรักกันอยู่แท้ๆโธ่พระเอกต้องไปลบ
นายชายแดน นี่นายจะขำทำไมเนี่ยฮะ
คุณดูหน้านางเอกดิ ฮามันฮา
นี่ Hey man Hey you นี่ไอไม่ได้รู้สึกเลยนะว่ามันจะ
ฮะ
funny ตรงไหนเนี่ยแล้วนี่ you เลิกหัวเราะได้ไหมนี่พอ มันรำคาญ
นี่ ถ้าอยู่รำคาญนะคุณไปนั่งที่อื่นเลยไปไม่เห็นมีใครเขารำคาญเลย
รำคาญ
ไง
โทษครับ